สวัสดีครับ Socialcam
สวัสดีค่ะ Socialcam แคมแคมแคม
วันนี้มีอะไร
นี่ก็มีเขียนจะมาอวด แต่ว่า
เนาะ วันนี้เรามาฟังผลสอบกัน ก็ดีใจกันทั่วหน้า บางคนก็เสียใจนะครับ ก็ได้เก็บขอบคุณครับ
ปิ๊กถ่ายบ้างดิ ป้า
ก็บางคนก็
อีรักอย่าแลกหยิบใบซะ
เสียเกรดไป แต่ได้ที่เท่าไหร่
ก็ไม่อยากจะพูด
ดีขึ้นไหมครับ
แย่โคตรแย่เลยค่ะ
ส่วนผมนะครับ ดีครับภูมิใจภูมิใจ ไม่ว่าไงคะนี่หรอ เพื่อนไม่เอา
ปีนี้ ได้ที่21อ่ะปีที่แล้วได้ที่17จะร้อง
พอยัง
ยัง
อะไรอ่ะ
จะพูดถึง Facebook TING Sperm อ่ะคิดถึง
เราก็คิดถึงเหมือนกันนะ
มาก ถ่ายไว้แล้ว บ๊ายบาย
ฟ้องมาแน่
บ๊ายบาย
มาได้บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
วันนี้วันเสาร์ไม่ได้เจอ
สอบอะไรมาค่ะผล
เอ้ยวัน
วันฟังผลสอบ
เสาร์ไม่ได้เจอกันแล้วนะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ